อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่ YouTube Channel Kitty and Noah นะคะ
Hello guys, welcome back to YouTube channel Kitty and Noah.
ในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมาพูดถึง
สัตว์ทะเล ห้า อันดับที่เพื่อนๆควรระมัดระวังตัวเมื่อลงเล่นน้ำค่ะ
อันนี้จะเป็นตอนแรกนะคะ
เพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วมี top สิบเนาะ
But it's gonna be too long, so we're gonna separate it into episodes.
เราจะแยกเป็น top ห้า ตอนที่ หนึ่ง กับ top ห้า ตอนที่ สอง นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว Let's go check out what should we be aware before we go swimming. เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าสัตว์อะไรบ้างที่เราควรจะระวังตัวก่อนลงเล่นน้ำทะเลค่ะ
Number one. สัตว์ตัวที่หนึ่งนะคะ
You guys must have seen it in like M K <laughs> restaurants and stuff. เพื่อนๆเคยเห็นตระกูลเขาแน่นอนนะคะ ในจาน M K นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แมงกระพรุนนั่นเองค่ะ
That's correct, guys. Gonna be jellyfish. But this one you cannot eat.
แต่ชนิดนี้เพื่อนๆไม่สามารถทานได้นะคะ
This one is to be specific is called box jellyfish or sea wasp. อันนี้คือแมงกระพรุนกล่องนั่นเองนะคะ หรือไม่อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันคือชื่อว่าต่อทะเลค่ะ
แมงกระพรุนกล่องหรือต่อทะเลนะคะ เพื่อนๆสามารถพบได้ทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
You guys can find box jellyfish or sea wasps anywhere, like both sides, Gulf of Thailand or Andaman.
Is it a good thing?
มันใช่เรื่องดีไหมเนี่ย
ตระกูลของแมงกระพรุนกล่องนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองตระกูลด้วยกันนะคะ
So basically, box jellyfish can be categorized into two groups.
ตระกูลแรกก็คือ
มีหนวดหลายเส้น
และตระกูลที่สองคือแบบมีหนวดเส้นเดียวค่ะ
แต่ทั้งคู่มีพิษนะคะ
ไม่ว่าจะหนวดเยอะหนวดน้อยมีพิษหมดค่ะ
พิษของแมงกระพรุนกล่องจะทำให้หมดสตินะคะ
เกิดอาการสับสน
และถ้าหากได้รับพิษมากหรือแพ้พิษ
สามารถนำไปสู่ภาวะหัวใจหรือระบบหายใจล้มเหลวได้ค่ะ So the venom or the toxins of the box jellyfish will make you unconscious.
And if you're allergic to the venom,
Can lead to heart failure or respiratory system failure. น่ากลัวจังเลยอะ
ในกรณีที่เพื่อนๆไปเล่นน้ำแล้วสัมผัสกับแมงกระพรุนกล่องนะคะ
In case that you guys go out and swim in the sea and you accidentally had a contact <laughs> or somehow short one night stand relationship with a box jellyfish.
วิธีแก้ค่ะ
ให้เพื่อนๆนำที่คีบ คีบน้ำพิษออกนะคะ
ราดบริเวณบาดแผลด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ
แล้วนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
อ่ะ เราจบกันไปแล้วนะคะ กับสัตว์มีพิษประเภทแรกที่เราควรต้องระวังตัวก่อนลงเล่นน้ำค่ะ
The first one gone already. Let's go see number two, guys. Who's on number two on our list?
Number two on our list.
Stonefish.
Stonefish.
ปลาหินนะคะ
Not like not like that kind of stone, yeah, like real rock geologist stone.
ปลาหินจัดอยู่ในตระกูลของปลาแมงป่องนะคะ
So basically, stonefish is categorized in the same family with lionfish and scorpionfish.
รูปร่างของเขาจะคล้ายหินนะคะ ลำตัวมีหนามแหลมคมและชอบอาศัยอยู่ตามโขดหินนั่นเองค่ะ
The reason why they got called stonefish is because they are spiky, they look like rock and stone, and they always hide near the rock or stone.
พิษของปลาหินนะคะเพื่อนๆ Venom of the stonefish
ก่อให้เกิดอาการปวด บวม คัน อักเสบ บริเวณแผลที่โดน
หากแพ้พิษอาจนำไปถึงอาการคอแห้ง
ซึม ไม่ได้สติ
บางรายถึงเสียชีวิตได้เลยค่ะ
So the venom of the stonefish will make you like swollen, itchy, painful, and if you're allergic to the venom, it can lead to being unconscious or heart failure.
Scary.
So in case that you guys,
Got stung by a stonefish accidentally,
what you need to do,
is you need to get rid of the spine.
and then you need to go to the hospital.
Okay guys, now we move on to number three.
ตอนนี้เรามาถึงอันดับที่สามกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
อันดับที่สาม
งูสมิงปากดำค่ะ
เป็นงูที่อยู่ในตระกูลที่เป็นงูทะเลที่มีพิษเขี้ยวหน้านะคะ
งูสมิงปากดำสามารถมีความยาวได้ถึงสองเมตร ลำตัวมักมีสีเทาหรือเทาเหลืองนะคะ
พิษของงูสมิงทะเลปากดำจะส่งผลร้ายต่อระบบกล้ามเนื้อและประสาทค่ะ
So basically both of them are gonna be failure at the same time, which can't be good, definitely.
ในกรณีถ้าเกิดไปว่ายน้ำแล้วเกิดโดนงูสมิงปากดำกัดนะคะ
In case that you guys go swim and got bitten by the banded sea krait,
ให้ทำการวิธีปฐมพยาบาลแบบโดนงูกัดทั่วไปก่อนนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ
you guys need to do the first aid like with normal people who got bit by a snake, and then you need to send them to the hospital straight away. มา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 ถึงอันดับที่สี่กันแล้วนะคะ Now guys, we are at number four. Four.
ของสัตว์ที่เพื่อนๆควรจะระมัดระวังก่อนลงไปเล่นน้ำนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยหรืออันดามันนะคะ
อันนี้เพื่อนๆเคยเห็นในฟูจิ หรือบางคนอาจจะชอบทานแน่นอนเลย
Oh, I think all of you guys must have seen them in the sea or either in a Japanese restaurant.
That's right. ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ
Sea urchin.
หอยเม่นทะเลนั่นเองค่ะ หอยเม่นทะเลเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลหอยนะคะ
มีลักษณะทรงกลม มีหนาม คล้ายระเบิด Minesweeper ในเกมเลยค่ะเพื่อนๆ
จะอยู่อาศัยอยู่ตามท้องพื้นท้องทะเลนะคะ เคยกินหอยเม่นทะเลครั้งนึงนะคะ
ถ้าใครชอบขอโทษด้วยนะคะ คิตตี้ไม่ใช่ทางจริงๆ
Okay guys, let's continue, yeah?
Main predators of sea urchins are
Otters, triggerfish, and human.
พิษของเม่นทะเลนะคะเพื่อนๆจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน
คันและอักเสบบริเวณที่โดนตำนั่นเองค่ะ
ในกรณีของคนที่แพ้พิษของเม่นทะเลนะคะ
พิษอาจทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตและอ่อนแรงได้ค่ะ
เดินทางมาถึงอันดับที่ห้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ
อันดับสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ Top five of the poisonous animals that you should be aware before you go into the sea.
นั่นก็คือ
เพรียงหินทะเลนั่นเองค่ะ A K A rock barnacles.
เพรียงหินทะเลนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามโขดหินนะคะ
จะใช้เปลือกแคลเซียมเนี่ยยึดตัวเข้ากับโขดหินและหาอาหารจากน้ำที่พัดมากับทะเลค่ะ
ถ้าหากน้องไม่ขยับตัวแล้วน้องมีอันตรายกับเพื่อนๆได้ยังไงคะ
Oh, they can hurt a lot, trust me.
เพรียงหินนี่ถือเป็นสัตว์หนึ่งในสัตว์ที่นักท่องเที่ยวโดนทำร้าย มากที่สุดเลยนะคะ
I don't know, the most famous thing that hurts tourists and new divers.
Even the old divers, they got hurt by rock barnacles.
เพรียงหินเนี่ยนะคะอยู่ติดกับหินคือเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเราหรอกค่ะแต่ว่าเขาเปลือกของเขาเนี่ยมีความแหลมคมมากนะคะ
Really sharp.
เมื่อเพื่อนๆโดนบาดเนี่ยเพื่อนๆจะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะว่าโดนบาด
รู้สึกตัวอีกทีคือเลือดอาบเลยนะคะ Once you got cut, you don't even know that you got cut, but once you know, like, you got blood all over yourself.
หากโดนเพรียงหินบาดนะคะเพื่อนๆจะมีอาการปวดคันบวมอักเสบบริเวณแผล
วิธีการปฐมพยาบาลหากโดนเพรียงหินบาดนะคะ
ถ้าไม่ลึกมากทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า
If the cuts are not too deep, just clean it with fresh water, some alcohol, and some Betadine would do.
แต่ถ้าหากบาดลึกมาก
เพื่อนๆต้องไปโรงพยาบาลไปเย็บแผลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนห้าอันดับของคิตตี้ที่จัดมาให้เพื่อนๆฟังกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ และแชร์สำหรับภาคสองนะคะ
If you guys like, please don't forget to show me some love, subscribe, comment, wait for part two. เราเจอกัน episode หน้าในช่อง YouTube Kitty and Noah. I will see you guys next episode in YouTube Kitty and Noah. สวัสดีค่ะ.